ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วง เช้าๆเนาะ เพิ่งออกกะมาพี่น้อง มื้อนี้ก็ อัดคลิป ในรถพี่น้อง มันเด็กน้อยมัน ทั้งเสียงนั่นเสียงนี่ หาหม่อง เงียบๆ ทั้งนอกจักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง ฟ้าวลงให้พี่น้องละหาสถานที่ อัดคลิป เพิ่งออกกะออกมา ก็ตามต่อลองเบิ่ง ล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เบิ่งดูงวดนี้สิเข้าบ่ เป็นจั่งใดก็พิจารณาเอา มันก็ บ่มีไผรู้จักคน การคาดเดาทั้งนั้น ถ้าสูตรแม่นก็แม่นเนาะ เฮาก็พิจารณาเอา มา งวดนี้ก็สิ มันจับบ่ถึงพี่น้องของยานี่จับบ่ถึง บัดนี้ก็สิจับให้จักสี่หาง แล้วก็สิระบุว่า เลขอยู่ในสูตรน่ะ มันมีตัวใด ตัวจริงมันน่ะ บัดนี้ก็นับต่อ คือบางอย่างนี่แม่นบ่ มีสองมีแปด มีเก้า บัดนี้ เซียนเองก็เลย ไปเอาเจ็ดใส่พี่น้อง ก็เลยเป็นเจ็ดแปดเก้าสอง เข้า ที่เจ็ด ก็ได้อยู่ ก็ได้แบบฉิวเฉียดนั่นล่ะมันก็บ่มั่นใจแค่ว่าเพิ่มแต้มซื่อๆพี่น้อง งวดนี้ก็เฮาก็มาเฮ็ดจัก จักสี่หางเนาะ เลขออกวันอิหยังวันอังคารเนาะพี่น้องวันอังคารเลขก็บ่สูงดอกคิดว่าหรือจั่งใด เลขคิดว่าต้อง ต้องติดสี่พี่น้อง โอ้ยผมก็ยาวละ เลขน่าสิติดสี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีอยู่ เฮาก็เดี๋ยวสิบอกว่าตัวใด ตัวใดเป็นตัวประกบมันตัวแท้แล้วก็สิเน้นให้ ตัวใดตัวเพิ่มเนาะ สี่หางพี่น้อง คันเว้าแล้วตามที่มันออกมาออกมาเนาะ แทบสิบ่ได้กลับพี่น้องถ้ามันเข้านะ ถ้ามันเข้านี่แทบบ่ได้กลับมันเป็นหลักสิบอยู่แล้ว น้อยนักน้อยหนาที่ได้กลับ แต่ว่า ก็แต้มไว้ ส่วนน้อย สิวิ่งขึ้นบนนี่ก็ มีงวดเดียวนั่นละงวด สามเก้าเก้าสามมันละ ที่วิ่งขึ้นบน ถ้าหลุดก็หลุดไปเลย <coughs> นั่นแหละก็เลยฟ้าว มาอัดคลิป มันบ่มีเวลา เว้าจาให้มันได้จักสิบนาทีเนาะ อุ้ย กล้องก็ล่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันหม่องตั้งกล้องบ่นี่ปานใด มันจูจ๋าหาแล่นมันเทิงยากย้านพี่น้องท่า ก็บ่เป็นหยังดอก จักสิบนาทีก็ได้ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะ ก็คุยกันไปก่อนใจเย็น แต่ว่ามันสิเป็นงวดที่สองนี่พี่น้อง สิเป็นงวดที่สอง คิดว่าสิเข้าอยู่ดอก คิดว่านะ คิดว่าสิเข้าอยู่ ออกมากะ เพิ่งออกมามาเมื่อเช้านี่ออกกะมาเมื่อเช้า ก็เลยฟ้าว จะไปส่งเด็กน้อยแหน่ไปโรงเรียน ก็ย้านผู้นั้นผู้นี้โทรมาก็ย้าน มันบ่มีเวลาพี่น้องก็เลยฟ้าวมาอัดคลิป ลงให้ เพื่อพี่น้องไปหยิบไปจับไปจอง ลอตเตอรี่เนาะ ทั้งเซียนเองก็สั่งไว้แล้วล่ะ อันละหน่อย ตามกำลังนั่นล่ะ เฮาก็ ไปคาดหวังหลายก็บ่ได้ เล่นตามกำลังเล่น หอมปากหอมคอ เสียดายเนาะบางอย่างนี่โอ้ยคันแม่นผู้ใดมีกำลังหลายๆวิ่งสามตัวเดียวเนาะ เออได้ยินเนี่ย เอฟ ซี <coughs> โทษ เอฟ ซี ก็ว่า บ่ได้ย้อนนั่น เขาบอกว่าดับว่าซั่น พี่น้องอย่าไปเชื่อหลายบางเทื่อนะ อย่าไปเชื่อหลายมันขาดมันขาดโอกาสเฮาสิได้มันสิบ่ได้ อย่าไปเชื่อหลายบางเทื่อเนี่ยนะ สิเว้าให้ฟังเลย บางเทื่อนี่มีคนคันแข้ว เลขเซียนหนองคาย คันแข้วบัดเขาเจทับ เจทับเขาบ่อยากให้มันเข้าซะดิ เขาว่ามันแม่นบัดนี้ เซียนเซียนนี่ล่ะคอมเมนต์มา อัน ไม่มีหรอกอันนั้นอันนี้นะเคยเห็นหลายเทื่อแล้ว เขาสิเกทับถ้ามันเข้าของเขานี่มันสิดีเลย เซียนเซียนเนี่ย มันบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก ของเจ้าของมันนั้นบ่เข้านี่มาเกทับผู้อื่นนั่นน่ะนั่นน่ะ ความคิด ฮู้จักอยู่เดะเดี๋ยวนี้ มีคนคือกันเดินเซียนในช่องนั่นล่ะ ไปสัมภาษณ์นำกันนั่นล่ะ เห็นบ่ เลขมันออกตอนนั้นน่ะ เออก็เลขสามนี่ล่ะ เลขไม่มีสามอะนะ เออออกมาเท่าใด สามศูนย์ งวดมันออกสามศูนย์นั่นน่ะ นั่นละงวดนั้นเขาเจ้าก็บ่ได้คือกัน ย้อนว่าเลขดับนี่ล่ะ เขาเจ้าเกทับ ซื้อไว้โลด ถ้าสูตรมันแม่นมันก็แม่นดอกพี่น้องบ่ต้องไปอ่อนซ้อนผู้ใด สูตรล่างนี่ ค่อนข้างมั่นใจเนาะ มันหลุดก็อย่ามันงวดมันหลุดก็หลุดไปพี่น้องงวดมันได้มันก็ได้ แต่ว่าเฮานี่เพิ่มแต้มเอาพี่น้อง ยามมันได้มันก็ได้เดะ เป๊ะเป๊ะพุ่นน่ะบ่ได้กลับพุ่นน่ะ แต่ว่ายามมันหลุดก็อย่าเว้าให้กันเดี๋ยวมันมีโอกาส ปล่อยมันหลุดไปโลด อันนี้ก็ แม่นแม่นหลุดบ่หลุดก็ตามไว้ เพราะว่า มันมีจังหวะมันเข้าของมันเองเข้ามันเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเห็นบ่งวด หลังปีใหม่มาเห็นบ่เข้าซ้อนซ้อนซ้อนสามงวดเห็นบ่ นั่นละ อันนี้ก็คือนับหนึ่งเนี่ยเขามาหลักสามเนี่ยงวดสามเนี่ยคือหนึ่งแล้วเนี่ย งวดนี้ที่สอง แต่ว่าก็บ่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ เฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าเลขมันก็สวยก็งามอยู่เนาะ เอา ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ เฮาก็ไปเบิ่งหวยกันครับ เอา นี่แหละ หน้าตาล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียววิ่งหกตัวเดียว หกตัวเดียว บานนี้ ตัวประกบก็มีหนึ่งสองสามสี่ มันจะได้สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตัวจริงๆมันเนี่ยสิเว้าสู่ฟัง จับคู่กัน หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ นั่นละเอาเอาหกเป็นหลักสิบเนาะตะเกามันเนาะ บัดนี้ ตัวจริงๆมันเนี่ย ตัวประกบจริงๆในสูตรเนาะ มันสิมีสี่กับสองเด้อพี่น้องมันเป็น สี่สองสี่เด้อ บัดนี้ก็เลยเพิ่มเพิ่มแต้มหน้าหลัง นับไปเลย เพิ่มไปแล้วก็เลยกลายเป็นหนึ่งสองสามสี่ ก็เลยขีดเส้นใต้ให้ หก สอง หกสี่หกสาม สิเอาหกหนึ่งนำก็ได้มันก็บ่แน่นอนพี่น้อง เป็นไปได้เบิด ถ้ามันมานะ ถ้าสี่ถ้าหกมันมานะ มันสิเข้าเป๊ะเลย ถ้าตัววิ่งหลุดก็คือหลุดพี่น้องมันมัน มัน เว้าบ่ได้ เอา แคปเอาพี่น้อง ฟ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ มัน บ่ทันได้สายดอกเอา ฟ้าวฟ้าว ก็บ่มีหยังหลายเอาสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย ให้มีโชคมีลาภ ร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคน ครับสวัสดีครับ